นั่งคาเฟ่ ความที่มันว่างตื่นมาแห้งเหล้าอ่ะ นั่งคาเฟ่คาเฟ่มันเย็น
มันมีแอร์
อันนี้นี่มันจริงๆมันเหมาะกับคนชอบกินจืดๆเอากลิ่นว่า กลิ่นจะหอม แต่ถ้าถ้าคนเคยกินเอเอสเปรสโซ่อ่ะ กลิ่นมันได้ตอนดมได้กลิ่นแต่เวลากินไม่มีกลิ่น
ใช่ใช่
แปลกอยู่เหมือนกันนะ แค่แค่ไอ้เครื่องสกัดเอสเปรสโซ่นี่ก็ หมื่นหนึ่งพันนะ ซื้อจากตัวแทนนะ
ไม่อะ
แล้วก็ที่บดนี่ซื้ออยู่ท็อปนี่สองสอง ของจีนนะ
ใช่
ไม่ได้สั่งมาจากอิตาลีเลย
มี
ผิดแล้วนะ
สมคิดทำมาแล้ว เจ๊งมาแล้ว
ขายหมดทุกวันเพราะว่าสมคิดเตรียมไว้วันละเก้าถ้วย ถ้าน้ำเดือด
ถ้าเราไม่ให้เกินร้อยเต็มร้อยองศาเก้าสิบ
ข้อข้อสำคัญของไอ้ไอ้ไอ้การกินเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ ไอ้ที่บันไดขึ้นข้างบนเนี่ยเขาเรียกว่า
ครับ เป็นดานนั่นนะเน้นปะ
จะลอยฟังชื่อไม่ออก
ใช่นึกตอนนี้นึกไม่ทันเหมือนกันนะครับ
เขาเรียกเขาเรียกว่าตั้งตั้งเตาอ่ะ ลวกอะไรเงี้ยนะมันไฟขึ้นไปแล้วมันไม่เยอะ ไม่งั้นเหม็นไหม้
ใช่ใช่มันมีกลิ่นเหม็นไหม้จริง
มันมันขมมันขมอีกแบบนึง แป้งมัน เซกมามันใช้ได้ แล้วก็คนชงก็ต้องมีกล้ามใหญ่เหมือนกัน ต้องมีกล้ามเนาะ
มันชงนี่วันละร้อยแก้วนี่ กล้ามแขนเหมือนนักเทนนิสอะครับใหญ่ข้างหนึ่ง
ตาย ว่าเนาะ
เยอะนะ เย่ ครับ
โอ้นี่พยายามทำ ร้านกาแฟมันเยอะเกิน นี่ทุกวันนี้คือคนเป็นเส้นเลือดสโตรกเยอะ เขาบอกว่ามันเกี่ยวกับอาหารการกิน ที่เพิ่งดูใน คลิปมามันมา เขาบอกว่าตื่นมาให้กินน้ำ
ไม่ขมเลยเนาะ ไม่ขมเลยเนาะ
มันจะขมแต่มันขมอีกแบบนึง แล้วก็เหมือนมันจะหวานเหมือนมันจะเปรี้ยวถ้าเราอมไว้ใต้ลิ้นนะ บอกไม่ได้ว่ามันขม หวานหรือเปรี้ยว